ก็คือ พฤหัสที่ผ่านมานะครับอาจารย์วีก็แบ่งปันเรื่องอาหารทานเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่ม เราก็นึกถึงอดีตที่ผ่านมา เราใช้ชีวิตอยู่กับสังคมที่แสวงหาเงิน เกียรติยิ่งแสวงหาก็ยิ่งทำตัวต่ำลงต่ำลงและไม่เคยมีอะไรที่จะสูงขึ้นและก็ไม่อิ่มพอ รู้จักพระเจ้ามากขึ้นมาเรียนพระคัมภีร์ ก็รู้จักปล่อยวางมากขึ้นก็ทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้น ก็ขอบคุณพระเจ้าครับเสาร์หน้าก็จะได้พบกับ ภรรยาแล้ว เป็นสิ่งหนึ่งที่ขอบคุณพระเจ้า ในพระคัมภีร์สุภาษิตก็กล่าวว่า ในบทที่8ข้อ22บอกว่าใครพบภรรยา ก็ได้พบของดีและได้รับ ความโปรดปรานจากพระยาเวห์ เป็นสิ่งที่ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะครับเพราะหลังก่อนหน้านั้นก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผิดหวังกับเรื่องความรักมาเยอะเอ๊ะเมื่อไหร่จะเจอรักแท้เนาะ ก็ถาม แฟนว่าเนี่ย ทำไมเขาชนะใจเราได้ว่าเราอยากแต่งงานกับเขาทั้งๆที่ผ่านมาเราไม่เคยคิดอยากแต่งกับใครเลย ผมก็ถามว่าเอ๊ะ คุณจะอธิษฐานเผื่อผมได้ไหมตลอดชีวิต เขาก็อึ้งไปตั้งนาน เขาก็ตอบมาว่า เนี่ยเราจะอธิษฐานเผื่อ คุณตลอดชีวิต ทั้งๆที่เราก็บอก บริบทเราก่อนแล้วว่าเราไม่ใช่คนดีนะเราเป็นคนที่กลับใจมาเชื่อพระเจ้า เขาพูดแค่นี้เราก็รู้สึกประทับใจเขา ในสิ่งที่เขายอมรับในตัวเราได้เหมือนกันครับคุณ พี่น้องถ้าพระเจ้ารักเราเมื่อเราสารภาพบาป เราก็จะรู้สึกอยากจะรักพระเจ้าแล้วเราก็อยากจะรักทุกคนนะครับ เมื่อตอนเด็กๆครับผม เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านชนบทคือคนต่างจังหวัดนะครับ เมื่อเรารักสิ่งไหนแล้วเราก็อยากจะทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดคือวันหนึ่ง ผมก็หลงรัก แมวกับสุนัขแล้วก็นก3อย่าง และเป็นสิ่งที่ผมรักมากที่สุดเลยก็คือเจ้าแมวเนี่ยไอ้เหลืองเนี่ย ผมก็เก็บมาจากข้างทางระหว่างที่เดินไปโรงเรียน มันวิ่งออกมาจากป่า ร้องแมวแมวก็กลัวรถเหยียบเราก็เก็บมาเลี้ยงปรากฏว่าไอ้เหลือมตัวเนี้ย เราก็ดูแลอย่างดีและให้ข้าวให้น้ำมันจนมันโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นน่าจะประมาณเกือบ1 ปีเมื่อก่อนเราอยู่ประมาณป.5 เนาะ ทุกก่อนนอนไอ้เหลือมเนี่ยมันก็จะมาเลียผม ผมก็จะเกรียนเหมือนคิมมี่นะตัดสั้นมันก็จะเลียเราก็ปล่อยให้มันเลียทุกคืนทุกวันมันก็จะนอนกับเราผมก็กอดมันทุกเช้าก็จะหาข้าวให้มัน ทุกเย็นก็จะหาข้าวให้มัน แต่ท้ายที่สุด มันก็ายไป หายไปเลย พอถึงเวลา มันไม่กลับมาอีกเลยก็ร้องไห้คิดถึงมันเพราะอยู่กับมันมาหลายปีประมาณเกือบ2 ปี แล้วต่อมาก็มาหลงรักสุนัขตัวหนึ่ง มันออกมาเขาเรียกว่าลูกโทน แม่ของมันเนี่ยมีมันอยู่ตัวเดียว ผมก็เอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเลย ตั้งชื่อให้มันปุ๋ยเพราะว่ายุคนั้นพรทิพย์ดังมากเลยนางรำจักรวาลเพราะมันเป็นตัวเมีย ชื่อ นางปุ๋ย เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเลยอ้อนออกมากินนมก็จับไปให้มันกินนมจนมันโตขึ้นมาประมาณปีหนึ่งไปไหนก็ไปด้วยกันเช้ามาก็จะกระโดดกอดเอวแล้วก็อุ้มเล่นกันรักมันมาก ที่สำคัญเลยมันจะได้กินอาหารเหมือนผมผมกินอะไรผมก็ให้มันกินอันนั้น ผมกินปลา มันก็ต้องได้กินปลากินอิ่มเหมือนกัน ต่อมาผมเดินไปโรงเรียนวันนั้นฝนตก ผมจำได้ตอนโรงเรียนเนี่ยผมเป็นครอบครัวที่ยากจนผมไม่มีรองเท้าใส่ไปโรงเรียนนะครับคนอื่นนี่มีผ้าใบ รองเท้าแตะผมยังไม่มีเลย เดินลูกลัง ไปโรงเรียนประมาณ1 กิโล ไปเจอ รังนกรังหนึ่งมันหล่นลงมา แล้วก็ไปแกะดูปรากฏว่าเป็นลูกตัวแดงๆ ก็สงสารมันอีกก็เอามาเลี้ยงอีก พอมาเลี้ยงเสร็จปุ๊บ ให้อาหารมัน ทีแรกก็ให้ข้าว ต่อมามันไม่ยอมกินข้าวมันก็สำลักออกเอ๊ะมันเป็นอะไรก็เลยเอาเนื้อปลาให้มันเอามันกินเอาปลาให้มัน ปลาให้มันจนมันโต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 ขึ้นมาอ้าวกลายเป็นนกเค้าแมวปากงอเงี้ยเราก็นึกว่านกขุนทองนกแก้ว <laughs> เป็นนกเค้าแมวโหเสียใจมากเลย ทีแรกนึกว่าจะให้มันพูดได้อะเลี้ยงมันโตขนาดแล้วมันมีขนบิน ปรากฏว่าพอกลางวันเนี่ย มันโตขึ้นมา บ้านผมจะเป็นขื่อไม้ใช่ไหมครับ กลางวันน่ะมันหายมันบินขึ้นไปนอนบนสังกะสีที่มืดๆพอกลางคืนน่ะมันก็จะออกมาหาผม ผมก็รักมันมากเลย บางทีอ่ะเดินออกไปนอกบ้านมืดๆเนี่ยผมก็จะเป่าร้องปี๊ดปี๊ดเป่าใช้ผิวปากมันก็จะบินมาเกาะไหล่เรา แล้วมันก็หายไปในความมืดถ้าเราออกนอกบ้านไปเราเป่าวีดเนี่ยมันก็จะมาเลยแต่กลางวันเนี่ยหามันไม่เจอ สุดท้าย ไปรู้ข่าวอีกทีนึงคนข้างบ้านนึกว่าเป็นโรคปาก ก็เอาปืนแก๊ปยิงมันตายซะผมก็ร้องไห้อีก เสียใจ ทำไมผมถึงเล่าเรื่องนี้ครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ ตัวของเราทุกคนเนี่ย เมื่อเรารักอะไรเนี่ยเราก็จะดูแลสิ่งนั้นอย่างมากเลย เหมือนกัน ในคำถามเช้าวันนี้ก็คือ พระยาเวห์ทรงโปรดปรานการกระทำของคนแบบไหนมากที่สุดในโลก ลองถามคุณบุ๊ก พี่น้องที่นี่ เมื่อผมโปรดปรานสิ่งนี้ผมก็ทำสิ่งดีเหมือนพี่น้องที่เนี่ยเมื่อโปรดปรานสิ่งนั้นเราก็อยากทำสิ่งนั้น ให้ดีที่สุด แล้วลองมานึกถึงภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระยาเวห์เนี่ยทรงโปรดปรานการกระทำเนี่ย ของคนแบบไหนมากที่สุดในโลก อยู่ในใจของเราอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับ เรื่องหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในเช้าวันนี้ก็คือเรื่อง สิ่งที่เราควรรู้ ว่าพระยาเวห์เนี่ยทรงโปรดปราน เพราะว่าหลายครั้งเราลืม ขั้นตอนหรือลืมคำคำนี้ไปว่าเอ๊ะ สิ่งที่แท้จริงที่พระยาเวห์ทรงโปรดปรานเนี่ยมันคืออะไร ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานก่อนครับ สาธุการแด่พระเจ้าในเช้าวันนี้พระองค์เป็นพระเจ้าอารันอารันของเรา เป็นพระเจ้าแห่งการสรรเสริญ วันนี้ เราเข้ามาร้องขอต่อพระองค์ขอพระเจ้าทรงเสริมสร้าง อาหารฝ่ายวิญญาณของเราในเช้าวันนี้ให้เราทุกคนที่นี่ ได้รับการฟื้นฟูจิตใจจิตวิญญาณร่างกายเพื่อเราจะมีสันติสุขมีความสุข อยู่กับทางของพระเจ้าและมั่นใจว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่เรากำลังทำสิ่งที่เรากำลังเชื่อ เรากำลังเดินหน้าไปนั้นจะเป็นที่ถวายเกียรติเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้าเราทั้งหลายขออธิษฐานทูลขอไว้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน จริงๆแล้วในพระคัมภีร์กล่าวว่า โปรดปราน คำว่าโปรดปรานเนี่ยกล่าวไว้มากเลยนะครับไม่ใช่น้อยๆเลย นะครับแต่ผมจะเอามาแบ่งปันเนี่ยในเช้าวันนี้ เพียงบางส่วนแค่เพียง4ประการสั้นๆเหมือนคำถามเมื่อกี้ที่เราถามเอ๊ะพระเจ้าโปรดปรานอะไรมากที่สุดในโลก เราก็รู้อยู่ใช่ไหมฮะบางคน ความรักบางคน พระเจ้าให้อภัยพระเจ้าอยากให้เราทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดแต่สิ่งที่จะแบ่งปันในเช้าวันนี้เพียง4ประการสั้นๆนะครับ และคำว่าโปรดปราน มีอยู่ในพระคัมภีร์นะครับทั้งเล่มเลยพระคัมภีร์มีทั้งหมด66เล่มใช่ไหมครับพระคัมภีร์เดิม39พระคัมภีร์ใหม่27รวมทั้งหมด66เล่ม คัดออกมาแล้ว The Word คัดแยกออกมาอย่างสำเร็จเบ็ดเสร็จเลยก็คือ84ครั้งนะครับประโยคนี้ที่เขียนไว้ มีบริบททั้งด้านบวกและด้านลบแต่ผมจะนำมาเนี่ยก็คือจะเป็นด้านบวกมากกว่าด้านลบนะครับ ในข้อแรกนะครับ ในปฐมกาลบทที่6ข้อที่8แต่โนอาห์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของ พระเยวาพระยาเวห์ของเราเนี่ย เพราะอะไรครับ เพราะว่าโนอาห์เนี่ยเชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าสั่งให้ไปต่อเรือ โนอาห์ไม่เถียงไปต่อ กลายเป็นว่า บรรพบุรุษบรรพชนของเราเนี่ยก็สืบเชื้อสายมาจากโนอาห์ไม่ว่าจะเป็นเชม ยาเฟต ฮาม กลายเป็นบรรพชนทำให้เราเป็นพี่น้องกันในโลก ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ เพราะการเชื่อฟังก็เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า และบุคคลที่สอง ในปฐมกาลบทที่12ข้อ16ฝ่ายฟาโรห์ก็ทรงโปรดปรานอับรามหรืออับราฮัมเนี่ยที่เปลี่ยนชื่อแล้ว เพราะเห็นแก่นางนั้น อับราฮัมก็ได้แกะโค ลาตัวผู้ทาสทาสีลาตัวเมียและอูฐ เป็นยังไงครับฟาโรห์โปรดปรานเพราะว่าอะไรครับ ภรรยาของอับราฮัมสวยงามเป็นที่ต้องตาต้องใจของกษัตริย์ในยุคนั้นก็ทำให้เป็นที่โปรดปรานเหมือนกันครับไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งสตรีคนไหนที่แต่งตัวดูดีดูแล้วโอเค เป็นที่ยกย่องครับ ไม่ใช่ความขยันอย่างเดียวเราก็ต้องดูแลร่างกายให้สะอาดก็เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้าก็ทำให้มีทรัพย์สมบัติอย่างมากมายในยุคนั้น แล้วในปฐมกาลบทที่39ข้อที่4กล่าวว่า โยเซฟเป็นที่โปรดปรานของนายและท่านได้รับใช้นาย นายก็ตั้งให้เป็นผู้ดูแลบ้านและมอบทุกสิ่งที่เขามีไว้ในมือของท่าน แน่นอนครับ โยเซฟเป็นคนที่ยึดถือธรรมบัญญัติ10ประการในยุคนั้นสมัยนั้นเคร่งครัดมากในบัญญัติ10ประการนะครับแล้วก็ทำให้โยเซฟเนี่ย ทำงานให้กับเจ้านายเนี่ยโดยที่ไม่ผิดต่อประเวณีต่อนายสาวของตัวเองหรือนายจ้างของตัวเองหรือผิดต่อโปทิฟา แล้วหนำซ้ำแล้ว เจ้านายก็ยังแต่งตั้งให้เขาเนี่ยเป็นใหญ่ท้ายที่สุด ความเชื่อของเขาเนี่ยมั่นคง และทำให้เขาเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของฟาโรห์ ทำให้พระเจ้าเจิมตั้งโยเซฟเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่สุด ในแผ่นดินอียิปต์ แล้วมาดูในพระคัมภีร์2โครินธ์ของอาจารย์เปาโลที่เขียนถึงเมืองโครินธ์นะครับในบทที่6ข้อ1ถึงข้อ2ในเมื่อเราทำงานร่วมกับพระเจ้าเราจึงขอร้องท่านทั้งหลายว่า อย่ารับพระคุณของพระเจ้าโดยไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าพระองค์ตรัสว่าในเวลาโปรดปราน เราได้ฟังเจ้าและในเวลาแห่งความรอดเราได้ช่วยเจ้านี่แน่บัดนี้เป็นเวลาแห่งความโปรดปรานนี่แน่บัดนี้ เป็นวันแห่งความรอดเมื่อเราได้รับความรอดแล้วอาจารย์เปาโลก็บอกเน้นย้ำว่าเนี่ย บัดเนี้ย เราได้รับความโปรดปรานแล้วเพราะว่าเราเชื่อในพระเยซูที่นี่ ทุกคนเชื่อในพระเยซูก็ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าแล้วอย่างแน่นอน เห็นไหมครับเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว เหมือนกับสัตว์เลี้ยงที่ผมเลี้ยงไว้3อย่างแมวสุนัขนก เมื่อเรารักเมื่อเราโปรดปรานสิ่งเหล่านี้เราจะให้สิ่งดีเราจะรักเขา เขาจากไปก็เสียใจ เพราะเขาไม่เชื่อฟังหนีออกไปก็ถูกทำร้ายเหมือนชีวิตของเราถ้าเราออกไปจากทางของพระเจ้าปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับสันติสุขไม่เกิดขึ้นแน่นอน สรุปในข้อนี้นะครับก็บอกว่าความเชื่อเนี่ย ต้องทำด้วยเพราะว่าหน้าที่ของมนุษย์ครับ เปาโลกำลังบอกให้เรามีความเชื่อแล้วเราต้องทำสิ่งเหล่านี้ด้วย ในมัทธิวก็กล่าวย้ำอีกตอนหนึ่งที่บอกว่า บทที่12ข้อที่18บอก นี่แน่ผู้รับใช้ของเรา ซึ่งเราเลือกสรรไว้ ที่รักของเราผู้ที่เราโปรดปราน เราจะให้วิญญาณของเราอยู่กับท่านท่านจะประกาศความยุติธรรมกับบรรดาประชาชาติ พระเจ้าการันตีองค์พระเยซูว่าเนี่ย เราโปรดปรานคนนี้แหละผ่านพระธรรมอิสยาห์พระเยซูก็นำพระธรรมนี้ขึ้นไปอ่านในวันนั้นในธรรมศาลาของยิว พระองค์นี่แหละจะเป็นที่โปรดปรานเพราะพระองค์เนี่ยเชื่อฟังพระเจ้านะครับ วันนี้เรามาดูว่าคำว่าโปรดปรานของภาษาไทยเนี่ยมีความหมาย อยู่3อย่างนะครับนำมาจากพจนานุกรมไทย ฉบับล่าสุดที่เขียนว่าโปรดปรานเนี่ยหมายถึงการเอ็นดู เอ็นดูเนี่ยถ้าเราเห็นเด็กๆน่ารักเนี่ยเราจะเข้าไปอยากจะจับอยากจะแตะ อยากจะกอดอยากจะหอมอยากจะอุ้ม ถ้ารักใคร่เนี่ย ก็เหมือนเกี่ยวกับเรื่องเพศเห็นคนนู้นคนนี้ มีความรักใคร่หรือแปลได้อีกหลายอย่างรักใคร่คืออยากจะเข้าไปอยู่ใกล้ๆเพราะว่าคนนั้นทำในสิ่งที่เราถูกใจนะครับ ในภาษาฮิบรูก็เขียนเป็นภาษาฮิบรูที่ตอบว่าเติบ เติบที่อาจารย์วินิจใช้บ่อยๆฮิบรูก็แปลออกมาว่า โปรดปรานเนี่ยก็คือการอวยพร คือสันติสุขนั่นเองถ้ารวมก็คือ เมื่อใครได้รับการโปรดปรานได้รับคำอวยพรจากพระเจ้าเนี่ยเขาจะมีสันติสุขในใจ ส่วนภาษาอังกฤษแปลออกมาบอกว่า favor คือความชอบ ฝรั่งเขาก็จะบอกเนี่ยเขาชอบนะครับเขาโปรดปราน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่นกีฬาเขาก็จะทุ่มชีวิตของเขาจะเห็นว่าฝรั่งจะเอาจริงเอาจังด้านกีฬามาก แล้วก็ความกรุณา เมื่อเขาเห็นคนที่ขัดสนเขาก็มักจะช่วยเหลือส่วนใหญ่ฝรั่งเป็นคนที่มีเมตตาเขาโปรดปรานเขาใช้คำว่า favor การสนับสนุน เขาจะมักสนับสนุนในงาน mission ของประเทศไทยเรานะครับ แล้วก็การเข้าข้าง ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ฝรั่งจะ ธรรมเนียมของเขาเนี่ยจะเข้าข้างแม้คนนั้นจะทำผิดแล้วเขาก็ยังเข้าข้างนะครับ แล้วก็มัทธิวบทที่ โทษครับ ในสุภาษิตบทที่3ข้อที่4ก็กล่าวว่าดังนั้นจงหาความโปรดปรานและชื่อเสียงดี ในสายพระเนตรของพระเจ้า และในสายตาของมนุษย์ หลายครั้งนะครับ พระเจ้าเนี่ย ต้องการสิ่งเหล่านี้จากเรา แต่เราเนี่ย ต้องแสวงหาสิ่งเหล่านี้กับพระเจ้าเหมือนกัน อย่างผมเนี่ยก็มีความต้องการสิ่งเหล่านี้มานานแล้วอยากเป็นที่โปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้าแต่พยายามแล้วพยายามเล่า ก็ยังไม่ได้เป็นที่โปรดปรานจนมีวันหนึ่ง เมื่อ3ปีที่แล้วก่อนที่จะตัดสินใจเรียน ผมก็อธิษฐานขอพระเจ้าว่าเนี่ยอยากขอรับ การโปรดปรานจากพระเจ้าเรื่องครอบครัวเพราะว่าครอบครัวของผมก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่ ไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่ ผมก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าเนี่ย จะทำยังไงที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้ เพราะหน้าที่หลักของผมก็ต้องดูแลแม่ที่อายุ80กว่าแล้วก็มีลูกสาวอีกคนหนึ่ง ที่เรา มีปัญหากับครอบครัว และคืนหนึ่ง พระเจ้าก็สำแดงด้วยเสียงของพระองค์ ผ่าน ทางค่ำคืนนั้นผมก็อธิษฐานขอ ถ้าพระเจ้าเมตตา ขอพระองค์ตอบ และคืนนั้นพระองค์ก็ตรัสผ่าน ผมได้ยินกับหูว่า เราจะ เลี้ยงดูครอบครัว ของเจ้า เราจะเลี้ยงดูครอบครัวของเจ้าผมได้ยินอย่างเงี้ย จนผมมั่นใจแล้วผมก็ไม่เคยกังวลเรื่องครอบครัวเลย แล้วเวลาก็ผ่านมา2ปี3ปีเวลากลับไปบ้านทีไรไปเยี่ยม ทั้งแม่ทั้งลูกสาวครอบครัวผม มักจะมีญาติพี่น้องเข้าไปเยี่ยมเยียนพี่ชาย พี่สาวผมมีอยู่5คนก็มักจะนำเงินนำสิ่งของอะไรไปให้แม่ แล้วครอบครัวเราก็ไม่อดจริงๆผมก็ขอบคุณพระเจ้าจริง ใครที่ได้รับการโปรดปรานจากพระเจ้าสิ่งเหล่านี้ พระองค์ไม่ทอดทิ้ง นะครับพระเจ้าโปรดปรานเราเพราะเรามีความเชื่อ ครับ ประการที่1นะครับ จบแค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะ ประการที่1การได้พบกับพระยาเวห์ คือเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดปราน ในสุภาษิตบทที่8ข้อ35กล่าวว่า เพราะคนที่พบข้าพเจ้าก็พบชีวิต และได้รับ ความโปรดปรานจาก พระยาเวห์ กษัตริย์โซโลมอนเป็นผู้บันทึกไว้อย่างชัดเจนในยุคที่ท่านชรามากแล้ว ท่านก็เขียนพระธรรมสุภาษิตปัญญาจารย์ออกมา ท่านบอกว่า เนี่ยใครที่พบเรา เพราะว่าถ้อยคำของกษัตริย์โซโลมอนเนี่ยเปี่ยมด้วยพระคำของพระเจ้าล้วนๆ และคำสอนของพระองค์เนี่ยก็ยิ่งใหญ่มาก เพราะพระองค์ก็ถูก พระเจ้าการันตีว่าเป็นบุคคลที่ฉลาดที่สุดในโลก แล้วพระคำของพระองค์ก็บอกใครที่ พบชีวิต พบชีวิตนี่หมายถึงคนที่ได้ชีวิตคือได้ความรอดจากพระเยซูคริสต์ ใครที่เชื่อพระเยซูก็ได้พบชีวิต ใครที่ยังไม่ เจอพระเยซูเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยเคว้งคว้างเหมือนเรือน้อยอยู่กลางทะเลเขาหาฝั่งไม่เจอ แต่เมื่อเราพบชีวิตแล้วเราได้รับความโปรดปรานจากพระยาเวห์ พี่น้องที่นี่ได้รับความโปรดปรานจากพระยาเวห์อย่างแน่นอนนะครับ สุภาษิตเขียนไว้อย่างชัดเจนเหมือนกับเปโตรท่านเนี่ย ระหว่างที่อยู่กลางทะเลสาบกิลิลี พระเยซูเสด็จ เดินเข้าไปประมาณ5กิโล เรือสาวกอยู่กลางทะเลสาบเนี่ย เมื่อเปโตรเห็น องค์พระเยซู ดำเนินอยู่บนน้ำเนี่ย เปโตรก็ถามอยากจะเดินบนน้ำด้วย จะทำยังไง พระเยซูบอกก็ออกมาสิ พระเจ้าของเราเดินอยู่บนน้ำนะครับ ยิ่งใหญ่จริงๆ ไม่มีพระองค์ไหนทำได้ เปโตรก็ออกไป แต่ในระหว่างที่เดินออกไปได้ไม่กี่ก้าวเนี่ย เปโตรก็จมน้ำลง และเปโตรก็ร้องออกมาเป็นภาษาฮิบรูที่บอกว่าซาอัก เสียงดังซาอักคือร้องขอพระองค์ช่วย นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นภาพที่ชัดเจนว่าพระเจ้าต้องการให้เราร้องขอให้พระองค์ช่วย ก็เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าอย่างแน่นอน เมื่อเรามีปัญหาเหมือนกับเราจะจมน้ำลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานครอบครัว ถ้าเราร้องขอพระเจ้าสัญญาอย่างชัดเจนว่า เราจะช่วย พระองค์ก็ดึงเปโตรขึ้นมาพากันเข้าไปนั่งบนเรือ แล้วก็สนทนากันต่อ นะครับ ยิ่งพระคัมภีร์มัทธิวบทที่6ข้อ33เนี่ยการันตีย้ำอีกครั้งเลย แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวง เหล่านี้ให้ อย่างชัดเจนเลยว่าใครที่แสวงหาพระเจ้า ใครที่เอาพระองค์ พระเจ้าสัญญา พระเจ้าจะการันตี อย่างแน่นอน ผมก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ เมื่อวันนั้นพระเจ้าการันตีว่าจะเลี้ยงดูครอบครัวผม แล้วมาเมื่อไม่นาน ผมก็มีปัญหากับทางคริสตจักรหนึ่ง ที่สัญญาว่าจะไปสร้างบุกเบิกคริสตจักรร่วมกัน แต่ปรากฏว่า ธรรมกิจหรือตัว ท่านสบบอกว่าไม่ผ่าน เพราะว่ามีปัญหาเรื่องที่ เพราะว่าที่ดินที่ เรามอบถวายให้พระเจ้านั้นเป็นที่พบท5คือเป็นของป่าสงวน เขาบอกเขาไม่อยากจะติดคุก เอ๊ะ ผมก็คิดว่างานของพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าของเราเล็กเหรอ ที่เราไปบุกเบิกในที่ดินที่มันเล็กเหรอ ที่ดินของพระเจ้าทั้งหมด ความคิดเราแตกต่างกัน และสิ่งหนึ่งที่ได้สนับสนุนและได้รับความโปรดปรานจากมนุษย์ในสายตาของมนุษย์ก็คืออาจารย์วีและอาจารย์วินิตก็ได้ทราบข่าว ท่านก็เหมือนน้ำฝนเนาะชโลมเมื่อเรา แห้งแล้งเหมือนต้นไม้ที่ขาดน้ำที่หมดหวังท้อแท้ ในการที่จะไปบุกเบิกที่กำแพง อยู่ๆท่านก็พูดออกมาว่าเราจะช่วยสนับสนุนพันธกิจนี้ เราจะ support เราจะดูแลช่วย โอ้โห เพียงแค่นี้ นึกถึงพระคำสุภาษิตบทที่3ข้อที่4ที่ว่า ดังนั้นจงหาความโปรดปราน และชื่อเสียงดีในสายพระเนตรของพระเจ้า และในสายตามนุษย์ เช่นกันครับพี่น้อง พี่น้องก็จะได้รับสิ่งเหล่านี้ เมื่อเรารับเอาพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตที่เหลือ อยู่ที่การกระทำของเรานะครับ มาดูแบบอย่างของ คุณสริญญาวูดนะครับ เขาเขียนหนังสือแห่งความหวังขึ้นมานะครับ เขาเขียนและเป็นพยานเริ่มต้นชีวิตร้ายๆของเขา สุดท้ายชีวิตของเขาเนี่ย เลือก ที่จะเข้ามาหาพระเจ้าแล้วก็พบสิ่งดีนะครับ เขาเริ่มต้นชีวิตของเขาเนี่ยด้วยความเลวร้าย และสุดท้ายเนี่ยชีวิตเขากลับ ดีขึ้นเมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้ ผมเห็นชีวิตของผู้หญิงคนนี้ที่เขาแต่งงานที่เนี่ย แล้วผมก็อ่านหนังสือเล่มนี้ แสงแห่งความหวังเนี่ย เป็นหนังสือที่ทำให้ผมเนี่ยน้ำตาไหลจริงๆ แล้วเขามีขายใน Facebook เขาพิมพ์ขึ้นมา เขาเล่าชีวิตของเขาเนี่ย เริ่มต้นชีวิตเขาที่ยังไม่เชื่อเนี่ย เขาหลงรักผู้ชายคนหนึ่ง เขายอมทุกอย่างเลย ตามผู้ชายคนนี้ไปอยู่ที่ออสเตรเลีย เราก็ติดตามอ่านไปเรื่อยๆ เขาเขียนได้ดีมากๆ ถ้าพี่น้องหาอ่านได้นะครับ จะหนุนใจมาก แล้วท้ายที่สุดเขาท้อง พอท้องขึ้นมาเขารู้ว่าผู้ชายคนนี้มีภรรยาเต็มไปหมด แล้วหนี้สินเต็มไปหมด ไม่ใช่เศรษฐีอย่างที่คิดเลย เขาต้องดันดน บินกลับมาเมืองไทย เงินที่สะสมไว้ไม่เหลือสักบาท เพราะผู้ชายคนนี้สร้างหนี้ไว้ตลอด กินเหล้าเมายา ท้ายที่สุดเขามาคลอดลูก เชื้อสายเขาเป็นคนจีน เขาอับอายพี่น้องมาก ก่อนไปพี่น้องก็ห้ามปราม แต่ท้ายที่สุดเขาต้องกลับมาอยู่ที่ประเทศไทย แล้วเขาก็โต งานหานมที่จะเลี้ยงดูให้กับลูกก็ไม่เจอ เขาก็ไปทำงานอยู่องค์กรคริสเตียนแห่งหนึ่ง เขาก็เขียนเล่าว่าเนี่ย ไปใหม่ๆเขาก็ไม่รู้จักพระเจ้า เขาก็ไปทำงาน ปรากฏเจ้านายเขาเนี่ยเป็นพยานเรื่องพระเยซู เขาก็รับเชื่อพระเยซู ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยติดตามพระเยซู และชีวิตของเขาเนี่ยต้องกลับมาแต่งงานใหม่ กับชายหนุ่มคนนี้ที่คริสตจักรนี้ อาจารย์วินิตเป็นผู้จัดงานให้นะครับ แล้วเขาก็เขียนหนังสือเล่มนี้ขอบคุณคริสตจักรของเราและพี่น้องเราทุกคน อ่านแล้วน้ำตาไหล ชีวิตคนที่ทิ้ง ไม่มีพระเจ้า เริ่มแรก แล้วก็กลับมาเอาพระเจ้าชีวิตของเขา แม้แต่จะมีปัญหาในปัจจุบัน แต่ชีวิตของเขาดีกว่าสิ่งที่ผ่านมา เปรียบเหมือนชีวิตของผมเหมือนกัน ผมก็เริ่มต้นชีวิตที่เลวร้ายมาตั้งแต่เด็กเลย จนกว่า 30 กว่า ถึงจะเปลี่ยนแปลง พอมารับเชื่อพระเจ้า ทำให้ชีวิตผม มีสันติสุข มีความสุขมากขึ้น ก็ขอบคุณพระเจ้ามากนะครับ ก็ในเช้าวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ เอาไป1ประการก่อน เหลืออีก3ประการ ก็ฝากไว้ก่อนนะครับ เวลาหมดแล้ว ก็ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ขอบพระคุณพระองค์ ที่ส่งพระวจนะคำของพระองค์ลงมา เป็นคำหนึ่งที่เราจะนำไปใช้ในชีวิตของเรา คำว่าโปรดปราน คำว่าโปรดปรานนี้ เราทั้งหลายที่นี่ต้องการและอยากให้พระองค์นั้น เมตตากรุณาเอ็นดูรักใคร่เราทุกคนโปรดปรานเรา แม้แต่เราเป็นคนบาปเป็นคนผิด พระเยซูคริสต์องค์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดชำระล้างให้เราสะอาดหมดจด เพื่อเราจะเป็นที่ถวายเกียรติให้กับพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเมตตาให้เราเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้า เลี้ยงดูเราอย่าให้ขัดสนสิ่งใด ขอพระเจ้าเทพระพรเราธุรกิจการงานของเราก็อย่าให้ต่ำลง ให้สูงขึ้นเหมือนกับต้นไม้ที่ปลูกไว้ในธารน้ำ ขอให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงเพิ่มยิ่งขึ้น ขอพระเยซูทรงนำเราก้าวขึ้นไปต่อพระพักตร์ของพระเจ้าทุกเวลาทุกทาง ขอพระเจ้าสถิตท่ามกลางพี่น้องเราที่นี่อวยพรอวยชัยให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น ไม่มีทางใดที่ต่ำลง เราทั้งหลายขอถวายตัวของเราเป็นที่ถวายเกียรติเป็นที่โปรดปราน เพื่อเราจะทำสิ่งที่ดี เพื่อเราจะเชื่อในพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งไว้ เราทั้งหลายขออธิษฐานอ้อนวอนทูลขอองค์พระเยซูคริสต์เจ้าไว้ในพระนามของพระองค์ อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ขอให้เราร่วมกัน